บอย ปกรณ์คอมเมนต์ห่วงใยหน่องธนาชวนสงสัยหรือข่าวลือเป็นจริง เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมาสักระยะสำหรับแพรวาณิชาภัทร ฉัตรชัยพลรัตน์กับหน่องธนา แฟนๆจะเห็นโมเมนต์ที่น่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง แต่จู่ๆตอนนี้ทั้งคู่ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์หลังไร้รูปคู่ไม่ลงสตอรี่ถึงกันแบบที่ผ่านๆมา ล่าสุดหน่องโพสต์อินสตาแกรมฮานองเป็นภาพตัวเองยืนกลางหิมะพร้อมแคปชั่น เมื่อความจริง คำว่ารักมันไม่ชนะทุกอย่างแฮชแท็กเพลงทุกคนเพลง ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องคนดังและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือพี่ชายที่แสนดีอย่างบอย ปกรณ์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าไม่ไหวบอกไม่ไหว ทำเอาชาวเน็ตต่างสงสัยว่าเอ๊ะคอมเมนต์ห่วงใยแบบนี้หรือข่าวลือจะเป็นจริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างไรก็ตามแต่รอฟังเจ้าตัวออกมาพูดเองดีกว่าจ้า